สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนเลยนะคะ เพื่อนๆ วันนี้นะคะ ปอก็กลับมาอยู่กันในเกม Suminara Musuri นะคะเพื่อนๆ แล้วเราก็อยู่ในเวอร์ชั่นที่อัปเดตเรียบร้อยแล้วนะคะ เป็นเวอร์ชั่น 1.7 นะคะ เพราะว่าเมื่อวานนี้นะคะ ก็มีน้องๆเนี่ยมาเมนนะคะ บอกว่าพี่ปอเกมเนี้ยเขาอัปเดตแล้วนะพี่ ปอก็เลยเฮ้ย แล้วเราจะพลาดได้ยังไงนะคะ ส่วนช่วงนี้นะคะ ถ้าใครที่กำลังสอบอยู่นะคะ ปอก็ขอเป็นกำลังใจให้นะคะ ตั้งใจสอบนะคะสู้ๆส่วนใครที่ปิดเทอมแล้วนะคะ ก็รอดูคลิปปอได้เลยทุกวัน อันนี้นะคะปอก็เล่นในคอมนะคะ แต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยเกมนี้นะคะสามารถเล่นได้ทั้งในมือถือแล้วก็ในคอมเลยนะคะ อันเนี้ยปอเล่นผ่านโปรแกรมน็อกนะคะเพื่อนๆเนาะก็เลยทำให้ปอเนี่ยสามารถเล่นเกมในมือถือบนคอมพิวเตอร์ได้นะคะ เอาล่ะ มาดูซิว่ามันมีอะไรที่แตกต่างจากเดิมบ้างนะคะ อันดับแรกเลยนะคะที่ปอสัมผัสได้เลยก็คือหน้าล็อบบี้ค่ะ คือเปลี่ยนไป ก็คือจะมีปุ่ม save แล้วก็ปุ่ม play นะคะ และสิ่งที่ปอค่อนข้างชอบสำหรับเวอร์ชันนี้เลยก็คือ สามารถเปลี่ยนทรงผมได้อย่างง่ายดายค่ะ มันจะมีทรงผมนะคะค่อนข้างหลายทรงเลยนะคะ แต่ว่าบางทรงนะคะคือก็ ยังมีความ bug อยู่นะคะ อันนี้ก็คือไม่ bug เนาะ เหมือนว่าทรงผมเนี่ยจะมีความผสมผสานกันนะคะ อ่ะก็จะมีประมาณนี้ป่ะ เฮ้ย มีทรงนี้ด้วยนะคะ แล้วก็มีทรงนี้ด้วยนะคะ เฮ้ย มีทรงผมของโอซานะด้วยนะคะเพื่อนๆ เราสามารถเลือกทรงผมได้ตามใจชอบเลยนะคะ แต่ว่าปอเนี่ยขอใช้เป็นทรงนี้แล้วกันนะคะ แล้วก็อันที่สองนะคะก็จะเป็นในส่วนของถุงน่องก็คือถุงเท้านะคะ ก็จะมีถุงเท้าเนี่ยหลายอย่างเลยหรอ แล้วก็มีลวดลายด้วยนะคะ อันนี้นะคะเป็นลายคิตตี้ แล้วก็อันนี้นะคะเป็นลายพาสเทลเนาะ เก๋มากเลยนะคะรอบนี้ เดี๋ยวปอจะมาให้ยันจังนะคะ ใส่เป็นลายแบ๊วแบ๊วแล้วกันนะคะ อันเนี้ยก็น่ารักนะคะ มันเป็นรูปกบใช่ปะเอ้ยมันน่ารักมากๆเลยนะ แล้วก็นี่นะคะเป็นลายสตรอเบอรี่ค่ะทุกคน เอาเป็นลายนี้แล้วกันนะคะ แล้วก็อันนี้นะคะจะเป็นในส่วนของท่ายืนค่ะ เป็นแอนิเมชันนะคะ ก็จะมีทั้งแบบว่าของสภานักเรียนของไลบาลูของโอซานะ แล้วก็ของแก๊งนักเลงนะคะ ก็จะมีให้เลือกหลายอย่างเลยครับผม ยันจังเนี่ยน่าจะเหมาะกับสไตล์กวนๆปะอันนี้ดีไหมเอาเป็นอันนี้แล้วกันนะคะ แล้วก็ปอขอกด save นะคะ นี่ทำการ save แล้วใช่ไหมเอ่ย <laughs> ไม่รู้ว่า save หรือยังนะทุกคนปะฮะกด play กันเลยดีกว่าเริ่มตื่นเต้นตื่นเต้นมาแล้วเอาเฮ้ยเดี๋ยว ทำไมพอปอเข้ามาแล้วเนี่ยทรงผมมันบั๊กแบบนี้ล่ะครับหรือว่าในเกมเนี่ยเขาน่าจะมีทรงผมของเขาอยู่แล้วหรือเปล่าโอ้ ถ้าแบบนี้ก็น่าจะบั๊กอย่างนี้ไปทั้งเกมเลยแน่ๆนะคะเอางี้เดี๋ยวปอขอ ออกไปหน้าล็อบบี้เหมือนเดิมแล้วกันนะคะเอ้าหายบั๊กแล้วอ่ะทุกคนเดี๋ยวปอขอปรับปุ่มก่อนแล้วกันนะคะเพราะว่ายังไม่ได้ปรับปุ่มในเกมเลยนะคะแล้วก็พอเราเข้ามาใช่ปะก็จะมีปุ่มบังคับนะคะหลายปุ่มเลยเนาะมีปุ่มวิ่งด้วยนะคะอันนี้คือปอก็ใช้เมาส์ในการบังคับนะคะทุกคนอาจจะแบบว่าดูยากนิดหน่อยนะ ไหนดูซิว่ามีอะไรบ้างที่มานะคะส่วนด้านนี้นะคะก็จะมีอุปกรณ์เหมือนเดิมเลยนะคะมีคัตเตอร์มีมีดค่ะแล้วเราจะเก็บยังไงอ่ะต้องกดตัว E หรอฟึบตัว R นี่ไง อ๋อต้องกดตัว R นะคะเพื่อหยิบมีดขึ้นมานะคะแล้วก็กดวิ่งได้ปกติเลยนะคะส่วนตัวละครนะคะก็น่าจะเหมือนเดิมปะแต่ว่าเหมือนเขาเนี่ยจะแต่งให้มันดูใหม่ขึ้นนะคะ อุ๊ยแต่ว่าตัวละครบางคนน่ะก็คือยังไม่มีผมเลยนะคะอยากรู้ว่ามือถือคือกดตรงไหนหรอ เรากดมือถือได้ไหมมันน่าจะไม่มีมือถือนะคะ ปอจำไม่ได้แล้วว่าเกมนี้เนี่ยสามารถตั้งค่าได้หรือเปล่านะคะอันนี้คืออะไรอ่ะเฮ้ยตรงนี้คือหัวคนหรือเปล่าวะใช่ปะ มันเหมือนหัวคนเลยว่ะใช่ ก็คือว่าทรงผมของผู้หญิงคนนี้มันลอยไปอยู่บนเพดานอะมันน่าจะบั๊กอยู่นะคะเนี่ยเมื่อรอบที่แล้วนะคะปอก็เจอจุดบั๊กค่อนข้างเยอะเลยนะคะแต่ว่าก็ไม่เป็นไรนะคะเพื่อนๆเพราะว่ามันเป็นในเวอร์ชั่นมือถือไงเนาะ แล้วอันนี้คือห้องหนังสือนะคะก็จะมีโอซานะนะคะมายืนหาหนังสืออ่านหรอนี่โอซานะหรือว่าเธอเนี่ยกำลังจะยืนหาตำราจีบผู้ชายอยู่ใช่ไหมล่ะฮะ
เอ้ยนี่เธอรู้ได้ยังไงเนี่ยว่าฉันกำลังหาหนังสือเอาไว้จีบผู้ชายน่ะ
หน้าตาอย่างเธอเนี่ยนะจะจีบผู้ชายไม่เป็นน่ะฉันไม่เชื่อหรอก อย่างเธอเนี่ยนะคงจะช่ำชองน่าดูเลยล่ะแล้วก็ภายในห้องก็จะมีมิโดริอยู่ด้วยนะคะมิโดริวันนี้เธอดูไม่ค่อยเหมือนเดิมเลยนะฉันจำได้ว่าก่อนหน้านี้เนี่ยเธอน่ะมีตาสีเขียวไม่ใช่หรอ
อ๋อ พอดีว่าฉันเนี่ยไปใส่คอนแทคเลนส์มาน่ะ ก็เลยมีตาสีนี้นะจ๊ะ เป็นไงจ๊ะ ดูน่ารักเหมือนตุ๊กตาบาร์บี้ปะ
เฮ้อเฮ้อเฮ้อไม่เหมือนตุ๊กตาบาร์บี้เลยจ้ะ
ไปเร็ว แล้วตรงนี้ล่ะ น่าจะเป็นในส่วนของสวนนั่งเล่นหรือเปล่า ตรงนี้มีใครอยู่ไหม
นี่ไงมีโกดังด้วย แต่ว่าห้องเนี่ยคะมันล็อกอยู่ว่ะ เฮ้ย เอาเดี๋ยว นี่มันโอกาสนี่นา ทำไมโอกาสถึงมาอยู่ตรงนี้ได้ล่ะครับ ก่อนหน้านี้นะคะ ตรงนี้เนี่ยจะยังไม่มีโอกาสเลยนะ แต่ว่ารอบนี้คือมีนางแล้วค่ะ นี่เธอ โอกาสใครทำร้ายเธอหรอ เธอบอกฉันได้ไหม หรือว่าเธอเนี่ยมีเรื่องให้ฉันน่ะช่วยหรือเปล่าน่ะ เดี๋ยวปอจะมาเฮ้ยเมื่อกี้นะคะ คือปอเนี่ยกดตัว E นะคะเพื่อคุยค่ะ และเมื่อเรากด E นะคะ มันก็จะขึ้นหน้าตาแบบนี้เลยอะอย่าบอกนะว่าเราสามารถสั่งให้โอกาสนะคะ ไปฆ่าคนอื่นได้อย่างนั้นหรอ เฮ้ย อันนี้นะคะก็น่าจะเป็นอัปเดตที่มาใหม่เช่นกันนะคะ เดี๋ยวปอขอเลือกคนที่อยู่ตรงนี้แล้วกันนะคะปึ๊บไปแล้วว่า นางกำลังไปแล้วทุกคน โอกะนี่เธอคิดดีแล้วใช่ไหมที่เธอจะไปทำแบบนั้นน่ะ โอกะนะคะกำลังคลั่งค่ะ โอกะ เธอไม่เป็นไรใช่ไหมจะบอกอะไรให้นะพอเธอเนี่ยเสร็จจากงานนี้เนี่ยเธอก็จะเป็นอิสระเองนะจ๊ะเพื่อนอุ้ยฉันน่ะเอาใจช่วยเธออยู่นะแต่ไม่รู้นะคะว่าผู้หญิงคนนั้นน่ะเขาอยู่ไหนนะคะบอกว่าต้องอยู่ในอาคารเรียนแน่ๆเลยเอาไม่ใช่หรอโอกาสเดินมาทางนี้ เฮ้ย หรือว่า เอ้ย หรือว่าจะอยู่ข้างบนเอาไม่ใช่เอ้าคือผู้หญิงคนนี้หรอกหรอ หูโอ้โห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  ก็คือจะเป็นแอนิเมชันนะคะเหมือนกับในตัวเกมบนคอมเลยนะคะเนี่ยหลอนมากอะอุ้ยให้ตายเถอะนี่เดี๋ยวปอขอเข้ามาดูห้องหน่อยแล้วกันนะคะอันนี้คือเป็นห้องเรียนค่ะ เฮ้ยล่าสุดนะคะก็คือคุณครูเนี่ยมีทรงผมแล้วนะแต่ว่าคือมันบาก้าทุกคนเดี๋ยวปอจะมาลองนั่งตรงนี้ดูแล้วกันนะคะสองคนนี้กำลังนั่งทำอะไรกันอยู่เนี่ยเฮ้ยนึกว่าแบ๊วมากหรือไงแล้วโต๊ะเราอ่ะอยู่ห้องไหนก็ไม่รู้นะหรือว่าจะอยู่ ห้องแรกหรอตอนนี้ปอหาห้องของตัวเองไม่เจอค่ะทุกคน เอ้า แล้วคนอื่นคือไปไหนกันน่ะ เอ้า นี่ ตรงนี้คือเป็นห้องของเราค่ะ โอ้โห ทุกคนค่ะ ดูผมของคุณครูดิ มันแบบมันยืดมากเลยอ่ะ เฮ้ย แต่ว่าเราอ่ะ มีรุ่นพี่แล้วนะคะเพื่อนๆ มันมาเป็นรุ่นพี่ของเราได้ยังไงเนี่ย แล้วคือทุกคนนะคะกำลังตกใจที่มีคนตุยตรงนี้หรอ เฮ้ยอย่าเพิ่งไป รอก่อนสิ จะรีบไปไหนกัน แต่ว่าบางคนนะคะก็คือยังนั่งกินข้าวอย่างสบายใจอ่ะ เดี๋ยวปอจะมาลองกดวางยาดูแล้วกันนะคะ ว่าจะได้หรือเปล่า เอ้านี่ไง ตอนนี้นะคะยังสามารถกดตัว F นะคะ เพื่อวางยาได้อยู่เลยนะคะ เห็นไหม เรากำลังวางยาใส่เพื่อนๆอยู่นะคะ เพื่อนๆ แล้วก็จะมีคนนะคะ ค่อยๆตุยกันทีละคนค่ะ ลาก่อนนะเพื่อน คือเป็นการวางยาที่แบบว่าอุ่งอาจอะฉันมียาวิเศษน่ะ ที่จะทำให้เธอเนี่ยนะ กินอาหารอร่อยขึ้นน่ะ รับไปสิเพื่อน แล้วก็กินเยอะๆนะจ๊ะ <laughs> มันมีทั้งโอซานะแล้วก็ทั้งอมายเลยนะคะ นี่เดี๋ยวปอขอรีวันก่อนแล้วกันนะคะ เพราะว่าอยากเห็นอมายอะอมายอยู่ไหนจ๊ะ นี่ไงทุกคน อมายก็มาว่ะ เดี๋ยวปอขอมาลองอะไรดูสักอย่างหนึ่งแล้วกันนะคะ เอาล่ะ เราได้มีดมาแล้วนะคะ เฮ้ย เราฆ่ารุ่นพี่ได้ด้วยว่ะทุกคน อะไร อะไร โอ้โห เฮ้ย บ้าเจ้า เกมนี้คือสามารถฆ่ารุ่นพี่ได้ ตอนนี้คือเกมค้างไปเลยค่ะทุกคน รอบนี้นะคะก็คือเราใส่ถุงเท้านะคะ เป็นลายคิตตี้มาเลยอะเมื่อกี้คือเราก็ฆ่ารุ่นพี่ไปแล้วใช่ไหม เดี๋ยวรอบนี้ปอจะมาฆ่าอามายบ้างแล้วกันนะคะ นี่แน่ แล้วไงใครแคร์รุ่นพี่ก็ไม่สนเว้ย เฮ้ย เฮ้ย อะไรอ่ะ เฮ้ย อย่าเพิ่งนะ เฮ้ย โอ้ลีชีดกดไม่ทัน
2,000 years later.
และนี่นะคะคือเกม Suminara Musuri นะคะ อันนี้คือเป็นเวอร์ชั่นล่าสุดเลยนะคะ ก็คือเวอร์ชั่น 1.7 นะคะ ถ้าใครที่สนใจอยากจะมาลองเล่นนะคะ ก็เดี๋ยวปอจะแปะพิกัดนะคะ ไว้ให้ใต้คลิปนี้เหมือนเดิมเลยนะคะ ย้ำนะคะว่าเกมนี้นะคะสามารถเล่นได้เฉพาะในมือถือ Android เท่านั้นนะคะ แล้วก็สามารถเล่นได้ในคอมนะคะ แต่ว่าต้องโหลดโปรแกรมนะคะ ช่วยเล่นมาก่อนนะคะ ถึงจะเล่นในคอมได้นะคะ วันนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ปอด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะคะ เพื่อรับการแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆของปอกันด้วยนะคะ ส่วนคลิปหน้าอยากให้ปอมาทำอะไรนะคะ ก็เม้นใต้คลิปนี้ได้เลยนะจ๊ะ วันนี้ขอตัวไปก่อนนะจ๊ะ บ๊ายบาย
ดูคลิปปอจบแล้ว อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ปอด้วยนะคะทุกคน